เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนช่วงอายุ 40 ถึงได้หย่าร้างกันเยอะ เขาเรียกว่า Midlife Crisis หรือวิกฤตวัยกลางคนค่ะ คนเราตั้งแต่อายุ 30-40 นะคะ เป็นช่วงเวลาของการทำงาน เป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัว ฉะนั้น เราจะไม่ค่อยให้ความสนใจกับเรื่องส่วนตัว รสนิยม การเติมเต็มชีวิตอย่างอื่นนอกจากการ หาเงินเพื่อที่จะสร้างชีวิตสร้างครอบครัว แต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะคะ เมื่อคุณอายุ 40 ปุ๊บ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่คุณจะสัมผัสได้เลยคือ ฐานะครอบครัวอยู่ได้แล้ว อยู่ในภาวะที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่มาเติมเต็ม กลับไม่ใช่เรื่องของเงินละค่ะ เขาเรียกว่าการเติมเต็มด้านจิตวิญญาณ ฉะนั้น คู่รักของเรา ควรจะเป็นลักษณะของ soulmate เรื่องของ body หรือเรื่องของชีวิต คู่ของเราเป็นคนที่รักษาสุขภาพเหมือนเราไหม กินอาหารเหมือนเราไหม มีรสนิยมในการใช้ชีวิตเหมือนเราไหม หรือแม้แต่อาชีพการงานเนี่ย เราคุยกันและได้ปรึกษากันได้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เราคุยกันไม่ได้ หรือปรึกษากันไม่ได้ มันก็จะตัดส่วนที่เรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันน้อยลงไปอีก 2 คือเรื่องของ mindset ค่ะ สำคัญมาก คุณนึกภาพดูนะคะ คนหนึ่งเนี่ยบวกจัดเลย positive อีกคนหนึ่งเนี่ย negative หนักมาก ขับรถไปด่าไป รับรองว่าทะเลาะกันในเรื่องที่ไร้สาระหรือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา ท้ายคือเรื่องสปิริตค่ะ หรือจิตวิญญาณ คนละศาสนาสามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่เป็นคนที่ ไปโบสถ์ ทุกอาทิตย์ไหม ถ้าเป็นคริสเตียน ในส่วนของ สามีถ้าเป็นพุทธ มีการไปทำบุญตักบาตรให้ทาน ปล่อยนกปล่อยปลาบ้างไหม ซึ่งถ้าคนหนึ่งทำ อีกคนหนึ่งไม่ทำ คนหนึ่งเข้าวัด อีกคนหนึ่งไม่เข้าเลย รับรองค่ะ อันนี้ศีลขาดจากกันแน่นอน เพราะว่าร่างกายยังปรับเข้าหากันได้ ยังสามารถจูงมือไปด้วยกันได้ mindset ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ แต่ถ้าจิตวิญญาณไม่เท่ากันแล้ว ศีลไม่มีทางเสมอกันแน่นอน อายุ 40 หย่าร้างกัน เพราะว่าสิ่งที่โค้ชได้พูดมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต เรียกได้ว่าทางกายนะคะ body นะคะ mindset หรือ spirit 3 ตัวนี้จะรวมกันกลายเป็นรสนิยม นะคะ เมื่อหันกลับไปดูคู่ของเรา แล้วเราได้เห็นว่าศีลไม่เสมอกัน หรือเรียกได้ว่ารสนิยมไม่ตรงกัน วันนี้ถ้าเราชอบไปเที่ยวธรรมชาติ แต่คู่ของเรากลับชอบเที่ยวห้างสรรพสินค้า หรืออะไรที่มีแอร์เย็นๆ ถ้าเราชอบงานศิลปะ แต่คู่ของเรากลับไม่ชอบเลย ไม่ยอมไปกับเรา ถ้าเราชอบเดินตลาดนัด แต่เขารู้สึกว่ามันคนเยอะ สกปรก ถ้าเราอยากฟังเพลงแบบนี้แต่เขารู้สึกว่ามันน่ารำคาญ นั่นคือสัญญาณบอกเลยค่ะว่า จากนี้ เมื่อคุณอายุ 40 ถึง 50 คุณจะมองไม่เห็นภาพคนที่เดินจับมือไปเที่ยว ไปใช้ชีวิต ไปมีความสุขกับคุณได้เลย นั่นคือเหตุผลว่าวิกฤตวัยกลางคนช่วงนี้ทุกคนถึงได้ตัดสินใจหย่าร้างกัน เพราะอย่าลืมนะคะ เรามีแรงที่จะเที่ยวได้อีกแค่10 ปี ถ้าคุณมองไม่เห็นคู่ของคุณหรือคนข้างๆที่จะจับมือไปกับคุณได้ ก็ขอให้คุณพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง หลายคนบอกว่าทำไมคุณไม่ทำหรืออดทนเพื่อลูกเพื่อครอบครัว ไม่ผิดนะคะ ถ้าคุณไม่เคยทำอะไรให้ใครเลย แต่ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ทำเพื่อคนอื่นมาตลอดชีวิต เลี้ยงดูคนอื่น เลี้ยงดูพ่อแม่ ดูแลครอบครัว ดูแลลูกเป็นอย่างดี ก็จงออกมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีไหม จงใช้มันอย่างคุ้มค่า แต่อยู่ในฐานที่ว่ารักตัวเองให้เพียงพอ และรักคนอื่นให้พอดี ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตและลมหายใจที่เหลืออยู่ เชียร์ค่ะ